เฮ้ย ใบไม้
Sam.
ใบไม้มันพลิ้วไหวด้วยเหรอ ว้าว เป็นครั้งแรกที่รู้ เฮ้ยมันใบไม้มันพลิ้วไหวอย่างนี้ด้วยเหรอ ดีเจน เจอเชียร์ชิบหาย ต้องมีออกครับ ต้องออกไปจากที่นี่ อ้หอยเอาใครทีเนี้ย โอ้ยสองคน สองคนสามคนสี่คนห้าคน เอาความชิบหายมันคือเรา โอ้ ไม่มาเลยด้วยนะเอ้ย perk ไอ้นี่ perk สวิน คล้ายๆกับทำงานคล้ายๆ perk ไอ้ ของทวิสปริงแท็บนะ ที่แบบ ที่เราจะกรีดละมันจะเห็นออร่าเรา โอ้โดนแล้ว มีอีกหรือเปล่าไอ้ perk มาหมายงั้น ไม่มีโอเค เพื่อนต้องหิวอ่ะ killer น่ะอยู่ข้างบน แต่เพื่อนเล่นลงล่าง โอ้เห็นแล้ว ทางเราเลยวะ เอาเลยละ เราเอง เอ้ยโอ้ยไม่ทัน เอา พับไปดิรออะไรล่ะ พังวะเดี๋ยว ฉีกไปกัน ฉีก ตามเลย ไอ้ตรงนี้เล่นไม่ค่อยเป็นเลยวะเล่นไงวะ ไปก่อนละ เข้าบ้านใหญ่เหรอไม่ตาม เราลากขึ้นมาข้างบน กรีด โคตรกรีด วิ่งถือมีด เฮ้ยเอาจะเก้าเก้าแต่มันเอาเสร็จเลย มันเอาเสร็จให้ผมเลย สายบนนะฮะเครื่องเสร็จสายบนอ่ะย้ำเครื่องเดิม เครื่องนี้ต้องได้เว้ยไอ้น้อง กรีดกรีดแล้ว ตานี้ไม่มีสตีฟถ้ามีสตีฟแล้วก็กรีดหาแน่นอน คือทุกคนออข้างบนหมดเลยแม้แต่คนที่ปั่นเครื่อง เสร็จ นั่นไง ลงมาแล้ว ตรงไหนวะ ผมไม่เห็นเว้ย ไม่รู้ไปก่อน ไม้ไม้ไม้ อุ้ยเชี่ยโอ้โห โคตรกล้าเล่นกูกูล่วงกูล่วง นอนละ คนสุดท้ายอะ เอาดิเอ้ย ตัวนี้ไม่มีอะไร โดดทางเดิมทัน ไม่ทันไอ้น้อง ลอก เอ้ย มันไม่มีอะไรเล่นอ่ะต้องไปเล่นตรงอื่น เอาสุดเลยอ่ะน้อง เอาสุดเลยนะ หลอกไม่หลอก หลอกไม่หลอก อุ้ยไอ้เชี่ยมันกล้าเล่นจังวะโอเค ที่หลังต้องพับแล้วไอ้ตัวนี้แม่ง มันไม่กลัวไม้วะ แต่แต่วนง่ายนะ มันมันมันเดินตามแบบ มันตามเลยอะ <laughs> มันตามแบบมันไม่หลอกอะ เอาหาข้างบนอีกแล้วข้างบนมีอะไรดีอะทำไมอยู่ข้างบนกันหมดเลย เออ กระจายออกมาคนเจ็บอยู่ เฮ้ยอยู่ดิ โดนเปิดแผลปกติ เฮ้ย ยังออกมาแล้ววะ ไอ้ what the fuck ไอ้กวนแล้วไอ้นี่ กวนละ กวนละไอ้นี้ไอ้นี้เล่นกวน เฮ้ยข้างบนมีโทเทมนะ ข้างบนมีโทเทมไอ้นี่ปะวะ ไอ้ตัวนั้นอะไอ้ โดนอีกคนนึงเอ้าอะไรวะ โดนห้องวี ตอนนี้ไม่ใช่ละ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้ยร้องอีกแล้ว มาดิ แล้วก็น้อง ติดไม่รู้ตัวนะต้องระวังเอ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เห็นแล้ววะ <laughs> วิ่ง รอเข้ามุมแมป ตรงนี้มันเอ้ยอะไรวะเนี่ย คนหลงอะ เอาสุดเหรอ เอาสุดทำไมวะงง เอาดิ จะหมดตอนไหนอะ ทำอย่างนี้ทำไมวะเนี่ย หมดแล้ว ไม่ทันโธ่ เชื่อหลงเอ้ยเป็นหลงนี้ทำไมเนี่ย ตรงนี้อยากตรงนี้ต้องเล่นเฮ้ยต้องเล่นบ่อยๆไม่น่าทุกทีเลย แต่แมททึบ วิ่งเปิดรอย เอาละ เฮ้ย ตายแล้วอ่ะใช่เหรอวะ ตานี้เจอกับอะไรก็ไม่รู้ เจอผู้เล่นโกลบอลอีกแล้ว <laughs> เจอทุกเพศทุกวัย เครื่องแดงนี่กันไปแล้ว ไปละ ติดไม่รู้ตัว เฮ้ย โชคดีมันตามไม่ดีอะ โอเค เครื่องข้างบนอันหนึ่ง เครื่องกระจุกหรือเปล่ากลัวจังเลย อะไรเนี่ย อันนั้นคือ กดนอนวะ กดนอนแล้วให้ killer อุ้มเลย ลงก่อน ลงล่างลงล่างสุดเลย เอ้ยเนี่ยโทเทมไฟ ไม่วะ แกปะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โทเทมไฟเราแน่เลยผมว่า ไม่ใช่ เอาอันนี้จริง เอา อะไรวะ แต่ตาบอดหายไปแล้วอะ ตีธรรมดา นอนหิว จะนอนหิวให้ได้เหรอ ทำคอนเทนต์เหรอ แต่คอนเทนต์ ดูค่อนข้างจะปวดหัวกับเพื่อนสักนิดนึงนะ น่าจะทำคอนเทนต์นะ เหลือเชื่อ เอา ปั่นไปดิ มาดิ มาจริงวะ แก้มือดิ มาแล้ว โอ้ เมื่อกี้มันไม่เห็น เมื่อกี้มันไม่เห็นเราแล้วโอ้โถเสียสปินไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรวิหน้าต่าง หลอกแล้ววะ แข็งแรงดีแล้ว แข็งแรงกับตัวที่เปิดแผลได้ง่าย ไม่เห็นมันแล้วเนี่ย หาไม่เจอครับ เจอไอ้นั่น จะบอกนะว่าเป็นเซตโทเทมไฟหมดเลย killer จริงไหม อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ของเรามันน่าจะเป็นตาบอดหรือเปล่า เออ ผมโทเทมไฟของผมเมื่อกี้คือแก้ตาบอดนะ อันนี้ยังอยู่เลย เตรียมออกเลย เจ้าไอ้ เฮ้ย นึกชื่อ เนียเนีย นึกชื่อไม่ออก มา ไปประตูทางออก ประตูมันทางไหนวะ เฮ้ย อยู่หลังแล้วเหรอ ไป อยู่ใกล้ๆ ประตูไหนกันนะ <laughs> ประตูอันไหนอันไหนกันวะ มองแต่ข้างบนนะ พิวเลอร์ไปฝั่ง เดี๋ยวไอ้สองคนนั้นมันจะชิวได้ขนาดนั้นเลย ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไป ไปแล้ว อ่ะยังอีก สองคนนั้นน่าจะน่าจะอยู่ประตูแล้วครับ ไปละ ยังไม่ออกกันเดี๋ยวไปดูหน่อยดิว่าทำอะไรกัน อ๋อประตูอยู่ฝั่งบ้านเล็กอยู่ซ้ายล่าง เปิร์ก โหไอคนนี้น่าจะโหดแล้วนะไอทวิงเกิล